ดวงชะตาท่านเกิดลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ ราศีมิถุนจะเป็นจังหวะดวงชะตาที่คึกคักมีกำลังโดดเด่นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการงานมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะสนับสนุนส่งเสริมและมีกำลังวังชาที่เหมือนกับคุณได้โดบยานะ ฟันธง นะทำไมมีกำลังเหมือนโดบยาทำไมอาจารย์น็อต
อันดับแรกเลยนะครับก็คือดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีมิถุนนะครับหรือราศีมิถุนก็คือพระพุธนะเลข4นะครับที่อยู่บนหน้าจอที่ท่านได้รับชมอยู่นี้นะครับโคจรจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะครับท่านอาจารย์ในวันที่5กุมภาพันธ์นี้ครับ ได้เหมือนกัน
เอาคึกคักก่อนเอาตอบว่าคึกคักคึกคักคือดาวอะไรนี่ใบ
ดาวอังคาร
ดาวอังคารย้อนมาทับดวงชะตา
ครับ
ดาวอังคารเนี่ยตามปรัชญาโหราศาสตร์บอกว่าไง
กล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร
กล้าแข็งขยัน และดาวดวงนี้จะโคจรเข้ามาทับดวงชะตาชาวราศีมิถุนตั้งแต่ 25 มกราคมนี้นะครับแล้วไปตลอดอีกยาวไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภา
ครับ พฤษภาครับ
ยาวเลย
ครับ
ทำให้ราศีมิถุนเกิดอาการดีดครับดีดดีดแล้วเด้งเหมือนหมูเด้ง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 หมูเด้งไงมีพลังไงพลังจากดาวอังคาร
ท่านอาจารย์เคยบอก กระเฮี้ยนกระหือรือ
ถูกต้องมันจะมีกำลังขึ้นจากการที่เฉาเหงาหงองหมดกำลังจะมีกำลังแล้วครับจะมีกำลังแล้วนะครับนี่คือจุดเด่นของชาวราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์แล้วจากนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้าวิเคราะห์ถึงเรื่องการงาน
นะ ครับ ครับ ครับ
ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสบดีแต่โคจรวิปริตมาตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงเดือนมกราคมก็ยังวิปริตราศีมิถุนเกิดอาการเฉาเหงาหงองหมดกำลังงานไม่ขยับขยายขยับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มันเหมือนกับเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนแปลงเดือนกุมภาพันธ์เป็นจุดในการเปลี่ยนแปลงเมื่อดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเดินหน้าหลังวันที่14กุมภาพันธ์ฟันธง
พฤหัสบดี ตุลาครับ
ประเด็นสำคัญคือเดินหน้าเนี่ยในเรือนวินาศแปลว่าหนุนชะตา
ครับ
ผู้ใหญ่หนุนเจ้านายหนุนนะคนรอบตัวหนุนนะเป็นกำลังนำพาให้ขับเคลื่อนเลื่อนไปแปลว่าขอให้คุณมีความหวังและมีกำลังใจ แล้วมันจะเดินหน้าไปให้สมหวังดังจินตนาและประกอบกับจะเห็นได้ว่าเมื่อดาวการงานโคจรเดินหน้าแล้วดาวต่างๆกำลังโคจรเข้าไปประชุมในเรือนกัมมะจากสุภะเข้ากัมมะแปลว่าคุณเกิดราศีมิถุนถ้ามีความหวังถ้ามีความตั้งใจแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นยังไม่ลงมือยังไม่มีโอกาสเดือนกุมภาพันธ์จะมีโอกาสเพราะดาว
ครับ
ราหูดาวศุกร์ดาวพุธจะไปชุมนุมกันอยู่ในเรือน กัมมะใช่ไหมในเรือนกัมมะโดยเฉพาะตั้งแต่11กุมภาพันธ์ศุกร์ก็เข้าไปเป็นมหาอุดในเรือนกัมมะวันที่27กุมภาดาวพุธก็เสิร์ชในเรือนกัมมะนะเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์การขยับขยายเรื่องการงานที่โดดเด่นกว่าที่ผ่านมาฟันธงเรื่องการเงิน
ครับ
การเงินดูงี้สภาพดาวจันทร์เนี่ยโคจรในบริบทเราต้องเปิดดูอาจารย์น็อตเปิดดูว่าเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ต้นเดือนดาวจันทร์อยู่ตรงไหนนะแต่ประเด็นสำคัญคือดาวที่เป็นตัวกระทบแสดงถึงผลต่างๆเนี่ยมันไม่มีเว้นดาวพฤหัสบดีมุมตรีโกณส่งกระแสถึงนะเพราะฉะนั้นพระจันทร์ตั้งแต่ต้นเดือนอยู่ไงอยู่ราศีมีน
ครับ อยู่ราศีมีนครับ
แปลว่า เรื่องการเงินสภาพคล่องทางการเงินจะปลอดโปร่งจากอุปสรรคอยู่ที่ว่าขยันมากได้มากเพราะฉะนั้นคุณที่ปรารถนาไลฟ์สดขายสินค้าและบริการ คุณต้องรู้ว่าไลฟ์วันใดดี เวลาใดดี
นะ
คัมภีร์นี้บอกไว้ชัดไปทินโหนเนี่ยเล่มนี้
เนี่ย
นะมีประมาณเกือบพันหน้าเนี่ยหนาปึกเนี่ยนะ
หนามากครับ
บอกไว้ทุกวันเลยละเอียดเลยกี่โมงดีทุ่มหนึ่งนะติดต่อพบปะไลฟ์สดนะ สองทุ่มเก้านาทีบอกไว้หมดทุกวันนะ
นะ
สนใจติดต่อได้ดี @funtong.com เล่มละ499 บาทครับ ก็ควรจะมีไว้นะอาจารย์พิมพ์ปีละประมาณ 5,000 เล่มยังเหลืออยู่เลยเหลือประมาณ 1,000 กว่าเล่มนะรีบติดต่อเข้ามานะครับ เอาละครับ ในเรื่องของดวงชะตาของการเงินก็เห็นแล้วสภาพมันปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่งตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยครับอาจารย์
แต่มันจะมีโอกาสได้จากความขยัน
ครับ
ที่จำได้บอกไปในข้างต้นนะยิ่งขยันมากได้มากนะ ส่วนความรักและครอบครัวดูซิความรักและครอบครัวเป็นไง
ดาวความรักก็คือดาวพฤหัสบดีครับโคจรเป็นวินาศต่อดวงชะตา ช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆแต่หลังจากวันที่ ตั้งแต่วันที่14กุมภาพันธ์ไปครับอาจารย์ดาวดวงนี้จะโคจรเดินหน้า
คืออย่างนี้ต้องดูงี้ ท่านที่เกิดในราศีมิถุน ในกรณีที่มีครอบครัวแล้ว
ครับ
กับในกรณีเป็นคนโสด คนโสดคุณยังโสดต่อไปแต่มีความหวังกำลังใจได้ว่าจะมีเรื่องดีๆให้ได้พบปะกับใครคนนั้นใครคนนั้นที่ใช่
อืม
จะมาปรากฏให้เห็นว่าใกล้ว่าสื่อสาร หลังและ support ในทุกประการหลังจาก13พฤษภาเป็นต้นไป
ครับ
หากคุณมีคู่และมีครอบครัวแล้ว คู่ครองมีปัญหา หลัง14กุมภา จะช่วยประคับประคองหนุนนำสนับสนุนคุณเป็นต้นไป
ครับ
ใครที่มีคู่ครองเป็นคู่กิ๊กแอบสนิทสนุนแอบสนิทเสน่หา ไม่เปิดเผยตามกาลเวลาก็เป็นไปตามดวงว่าดาวคู่เป็นวินาศนั่นไง
ครับ
แต่จะปรากฏจากปิดเป็นเปิดหลัง13พฤษภา
พฤษภา
ดังนั้นจังหวะนี้ดูแล้วว่า ดาวคู่ครองเดินหน้า เขาเริ่มจะใกล้ จะเป็นดีๆ ทั้งไม่มีก็จะมีทั้งไม่ดีก็จะดีให้เกิดขึ้นกับคุณในเรื่องนี้
ครับ
ฟันธง ผ่านพ้นจบและสิ่งที่หนุนและเสริมดวงชะตา เวลานี้คุณควรที่จะต้องหาหรือไปไหว้บูชาสักการะในสิ่งใดนะ ถ้าไปไหว้พระทำบุญก็ไปตามที่ศรัทธาเถิดพ่อคุณแม่คุณเอ๋ย จะไปวัดไหนวัดใดก็ตามสบายเลยสะดวกศรัทธาก็ไป แนะนำให้ไปไหว้พระสักการะที่วัดอันเกี่ยวข้องกับสตรีผู้เป็นใหญ่ ภาคเหนือต้องไปที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพระแม่เจ้าจามเทวีอยู่จังหวัดลำพูน
หริภุญชัย จามเทวี
ภาคอีสานไปทำบุญตามกำลังศรัทธาร่วมบุญซื้อที่ ของวัดสาลอย
สาลอย
โดยเป็นวัดเดียวที่แม่ยาโมท้าวสุรนารีสร้างไว้ณภาคอีสาน วัดสาลอยโคราช นะภาคใต้ไปที่วัดนางพญาเจ้าพญาน้อยแห่งเมืองนครศรีธรรมราช สร้างอุทิศถวายให้พระมารดาของพระองค์ท่าน อยู่ที่นครศรีธรรมราชวัดนางพญา
ครับ
ไปไหว้ไปทำบุญและไปสักการะอะไรที่มีอยู่ที่นั่นพระราหูทรงครุฑ วัดเจ้าอามอยู่กรุงเทพสมเด็จพระเจ้าตากสร้างวัดเดียวอุทิศบุญถวายพระสนมอาม
พระสนมอามครับ
ก็ไปไหว้และไปทำบุญ และควรที่จะมี เหรียญพระราหูทรงครุฑรุ่นเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไว้บูชาสักการะ ให้เป็นมหามงคลชัย แล้วเมื่อมีแล้วก็เลี่ยมติดตัวจะเลี่ยมแฝนเลี่ยมไว้ในกระเป๋า เลี่ยมติดตัวติดตนเป็นมงคลเลี่ยมแขวนรถได้หมดเลยเป็นมหามงคลชัย แล้วควรจะมีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นสร้างบุญมีเงินมีทอง
ครับ
จะเป็นเหรียญกลมเหรียญจอบเล็กได้หมด
นี่เลยนะครับที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ
ไปบูชาที่วัดบางคลานหรือติดต่อที่รายดีแอดอุรุปักสอบถามเพื่อบูชาจัดส่งให้นะ เนี่ยถ้าเป็นเหรียญกลมในบูชาได้ที่วัดบางคลานเท่านั้นนะผมเอาสร้างไปถวายไว้ร่วมบุญนะครับ
บางคลานได้เลย
แล้วนี่คือสิ่งที่อยากบอกกล่าว